เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม One Piece Treasure Cruise ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมาแนะนำนะครับผมการเก็บ Ability นะครับว่ามันเก็บได้จากที่ไหนบ้างรวมถึงความสำคัญของ Ability นะครับของตัวละครนั้น มันสำคัญต่อการเล่นเกมนี้อย่างมากนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ทุกคนนะครับควรไปทำนะครับ ให้ตัวนะครับให้ตัวละครของเรานะครับ แข็งแกร่งขึ้นเนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะก็แล้วก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ว่าแต่ละ Ability นั้นทำงานอย่างไงบ้างเนาะสำหรับผู้เล่น ใหม่บางคนเนาะที่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะเอาเป็นแบบนี้เนาะถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้เนาะแต่ถ้าเกิดผู้เล่นเก่าผมว่าเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น mechanic ของเกมที่สำคัญมากๆเลยของเกมนี้ขาดไม่ได้เนาะผู้เล่นหน้าใหม่นะครับจะต้องทำความเข้าใจอ่า ability เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเรียกว่า ability แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับของไอ้ไอ้คำว่า ability อะ เนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะผมมานี้ผมมาดูของตัวดังเอสแล้วก็อาคาอินุเนาะ อ้าวโอเค เพื่อนจะเห็นไหมครับว่าเนี่ยคือ ability จริงๆมันก็เรียกว่า ability ไหมมันเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้นะผมเรียกว่าเป็น ability แล้วกันเนาะเออไอตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้เนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนตัวดีกว่า มันพูดมากอะ่ะ <laughs> ผมไม่อยากให้มันมีเสียงอะเนาะอ่าเออเอามันนี่แหละ <laughs> พูดมากเลยก็เห็นไหมครับ มันจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้ตรงช่องเนี้ยครับ ถ้าเป็นตัวหกดาวนะครับ มันจะมีอยู่หกช่อง เอ้ยผู้ผิดมีห้าช่องนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ละครห้าดาวนะครับ อย่างใครอ่ะอย่างลูฟี่ตัวนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ลูฟี่ตัวนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมจะมีอยู่สี่ช่องนะครับลูฟี่ตัวนี้เนาะเป็นตัวห้าดาวนะ เออ อ่ะดูรอมีกี่ดาวนะครับ มีสี่ดาวเหมือนกันนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่า ability ตรงนี้เป็นช่องที่เราสามารถเอา ability ลงไปได้เงี้ยถ้าตัวละครห้าดาวนะครับจะมีอยู่แค่สี่ช่องนะครับ แล้วก็ตัวละครหกดาวจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าช่องนั่นเองเนาะการที่เราจะปลดให้มันมีเหมือนตัวละครหกดาวนะครับจริงๆมันก็มีวิธีอยู่แล้วแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเนาะ จะปลดได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราจะต้องทำการนะครับปลด Limit Break เนาะ Limit Break นะครับเข้ามาตรงนี้ถ้าเป็นของ Serve Global เข้ามาที่ตรงลูกกระโหลกนี้เข้ามานี้ปลด Limit Break นะครับ ตรงนี้จะใช้ทรัพยากรของทางด้าน Treasure Map ค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะครับผมในการปลด Up Ability เนาะอ่ะผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ปลดมาแล้วนะอ่ะเช่นเจ้านี้ครับกัมปะก็ได้เนาะตัวนี้ผมไปปลดมาเรียบร้อยแล้ว กัมปะนะครับจะเป็นตัวบอสนะครับห้าดาวเหมือนกันเนาะ อ่ะแป๊บนึงนะ นี่ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดทำการปลดนะครับ เป็นไงมีห้าดาวเหมือนกันใช่ไหม แต่ทำไมกัมปะของผมมันถึงมี ห้า ช่อง เพราะว่ามันได้รับการปลด Ability เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ผมทำการปลด Ability ของกัมปะเต็มหมดแล้วนะครับ รวมถึงช่องข้างบนนะครับ ไอ้ตรงช่องข้างบนเนี่ยสามอันเนี้ยมันจะเพิ่มมาหลังจากที่เราปลด Limit Break ตัวละครเต็มนะครับ แต่ถ้าไม่เต็มมันก็จะขึ้นมาแค่ช่องเดียว สอง ช่องเนาะ ตัวนี้นะครับในการปลด Limit Break ดูง่ายๆเลยตัวไหนที่เราทำการปลด Limit Break นะครับ ตัวนั้นนะกรอบจะเป็นสีรุ้งไงดูอย่างจินเบย์ผมนะครับ ผมก็ปลด Limit Break ไปหมดแล้วเห็นไหม จะเป็นสีรุ้งนะครับ พร้อมกับช่อง Ability ความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับผมในส่วนของช่อง Ability ความสามารถพิเศษ ตรงนี้ผมจะยังขอไม่อธิบายแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็น เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างลึกแล้วล่ะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เนาะจะขออธิบายเกี่ยวกับ Ability ข้างล่างนี้ก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้างและสำคัญ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถฟาร์มได้ไอ้ระบบ Limit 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 Break อะผมจะไปอธิบายอีกทีคลิปหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะทำยากแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าตัวไหนที่เราจะทำมันคุ้มไหมกับการที่เราจะเอาไปทำนะครับ ตัวนั้นนั่นเองเนาะมาดูนะครับ ว่า Ability ตัวนี้มันมีอะไรบ้างและอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเซตประมาณนี้เลยก็ได้เนาะอย่างเช่นตัวของ S อาคายนุนะครับ Ability ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ตัวใบนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ใบนะครับกันกันใบสาม turn เลยถ้าเราอัพเต็มอยู่ที่แล้วเลเวลสามสิบเอ้ยเลเวลเลเวลสาม <laughs> ทุยสามสิบบ้าอะไรเลเวลสามนะครับผมตัวนี้ เป็นไง อันนี้จะเป็นใบโซ่นะครับ ก็คือเวลาเราโดนบอสจากการใช้โซ่ล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะทำลายไปเลย สมมติบอสมันใบมาสามมาห้า turn ใช่ไหมตัวนี้ก็จะทำการกำจัดไปแล้วสาม turn นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น heal นะครับผมเลเวลห้าจะ heal อยู่ หนึ่งพัน เนาะแล้วตัวนี้จะเป็นการลด cooldown ถ้าไม่ตายสอง turn ดีมากๆ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการลดพลังโจมลด damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้จะคือเซตพื้นฐานเลยนะ สำหรับใครที่ยังงงว่าจะอัพ Ability ตรง ห้า ช่องนี้ เป็นรูปแบบไหนผมแนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แบบที่ผมอัพอยู่นะครับผมหรือถ้าเราไม่ชอบแบบนี้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนจาก พลังป้องกันเนี่ยไอ้รูปโล่ตัวเนี้ยไปเป็น Ability อื่นก็ได้ถามว่าได้ไหมได้นะครับ มันก็มีอยู่หลาย Ability เนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Ability ที่จะเพิ่มโอกาสเนื้อเนื้อออกนะครับ รวมถึงลูกแก้วนะครับ ในการเพิ่มโอกาสที่จะออกลูกแก้วระหว่างการต่อสู้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับติดพิษอะเออ แต่ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยมีใคร อัพนี้นะเพื่อนก็ไม่อัพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายถึงสถานะกันสถานะต่างๆใน map นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill เขาเรียกว่าอะไร skill กันตายอะแต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครใช้เนาะตั้งแต่ที่ผมเล่นมาส่วนมากเขาจะใช้อย่างที่ผมบอก เขาจะอัพประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อัพประมาณนี้เป็นหลักไปดูได้เลยเนาะ <laughs> เวลาเราเจอเพื่อนนะครับ เพื่อนเราอัพ stat ประมาณนี้เป็นหลักมากๆนะครับ นอกจากใครที่อยากจะอัพไปทางสายกินเนื้อก็จะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนจากโล่ตัวนี้เป็นกินเนื้อรูปเนื้อแทนก็ได้นะครับ แล้วจะแล้วจะดูยังไงว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ย มันจะแสดงสถานะเวลาเราจัดทีมลงนะครับ จะดูว่า ability ที่เราอัพมามันติดไหมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวหนึ่งใช่ไหม มันจะได้แค่ห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ความสามารถ ability จะติดก็ต่อเมื่อทุกตัวในทีมนะครับ มีผลรวมของ อ่ะเดี๋ยวผลรวมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ผลรวมนะครับ ตรงข้างล่างเวลาเราจะกดเข้าไปสู้กับบอสใช่ไหม ตรงนี้นะครับจะคือผลรวมเราจะเห็นว่าตรงนี้แหละคือความสามารถที่มันจะทำงานเมื่อเราลงไปในด่านนะครับ เห็นไหมว่าตรงนี้เข้าเงื่อนไขนะครับเลเวลยี่สิบสี่ นี่เราล่อไว้สามสิบเลย ยังไงเกินยังไงก็ฮิว หนึ่งพัน ไม่ใช่ว่าเราทำ ability มาแค่ตัวเดียวแล้วมันจะติดนะครับ ไม่ใช่เด็ดขาดนะ เนี่ยดูอย่างโซโลผมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราทำ ของโซโลตัวเดียวมันจะติดนะเว้ย มันจะต้องทำของ แท้งกลุ่มนะครับ ทำของแรลลี่ตรงนี้ให้เต็มเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็มีฮอกตรงนี้จะต้องเป็นผลรวมนะครับ เป็นผลรวมทั้งทีมหน้านี้เลยนะครับ รวมของเพื่อนด้วย มันถึงจะแสดงเอฟเฟกต์นะครับผม เออ ไม่ใช่ว่าเราทำตัวเดียวนะ อย่างใบเนี่ย มันจะต้องรวมกัน ยี่สิบ มาถึงจะลบสาม turn นะครับ เมื่อบอส debuff ใส่เรานะครับผมผลรวมนี้เราสามารถคลิกดูได้ นะครับผม นี่ก็คือการ อธิบาย ability คร่าวๆนะครับที่เพื่อนๆควรจะอัพเนาะ อย่างที่บอกเนาะ แล้วสี่ดาวล่ะ เอ้ยพี่แล้วสี่ดาวล่ะ อัพยังไงดี ถ้าสี่ดาวนะครับผมก็จะแนะนำเป็นรูปแบบนี้นะครับ อย่างที่แรลลี่ผมใช้อยู่นะครับ ผมก็จะอัพอย่างนี้เลย ก็คือผมคิดว่าอันนี้สำคัญสุดแล้ว สำหรับผมเนาะ การลดท่าไม่ตายครับ ผมว่าผมชอบสุดแล้ว เพราะว่ามาถึงมันลดไปเลยอะอย่าง สิบสาม ใช่ไหมก็เหลือ สิบเอ็ด อะไรประมาณเนี้ย เลเวล max ของแรลลี่อะมันดีมากๆนะ แล้วก็พวกอย่างเงี้ยโซ่ใบอย่างเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ เพราะเราจะเจอบางด่านอะยังไม่ถึงบอสเลยมันก็มีพวกที่ใช้แล้วอะเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำเป็น ability ประมาณนี้เนาะ หรือว่าใครจะอัพอีกรูปแบบหนึ่งก็ไม่ว่ากัน เออ แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะอิสระในการอัพ ability มากๆเลยนะครับผม โอเคมาดู เฮ้ยพี่แล้วจะหายังไงวะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนมากในการอัพ ability อ่ะบางคนก็อาจจะต้องใช้อ่า อันเนี้ยสมุดเนี่ยสมุดหัวกะโหลกนะครับในการอัพ เห็นไหม หลักๆในการอัพ ability ก็ใช้สมุดกะโหลกพวกนี้ซึ่งมันจะสุ่มนะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะสุ่มเนาะสุ่มออกมาทั้งหมดเลยเนี่ยสุ่มเนี่ยโล่ใบโซ่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราอัพเป็นสมุดอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นโล่เลยโดยตรงเลยนะครับ มันดูง่ายๆหลักการง่ายมาก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการที่จะอัพ ability ตัวละครได้คือ เอาตัวละครซ้ำนะครับ คือเอาตัวละครที่หน้าตาเหมือนมันหรือชื่อเหมือนมันนี่แหละเอาไปให้มันกินนะครับ อย่างตัวนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี นามิกับโรบินนะครับสองตัวความสามารถของไอ้การ์ดที่เป็นสองใบอย่างเงี้ยมันดียังไง มันดีตรงที่มันสามารถที่จะกินตัวของทางด้านนามิกับโรบินได้เลยสองตัวนะครับไม่จำเป็นจะต้องกินนามิตัวเดียวเนาะกินตัวที่เป็นโรบินก็ได้ก็จะเพิ่ม ability ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมตัวนี้ง่ายมากและแหล่งในการฟาร์มมาผมจะมาแนะนำและพูดมาซะเยอะ แหล่งในการฟาร์ม ability เนาะ ง่ายมากนะครับสำหรับเซิร์ฟอ่า global นะผมไม่รู้ว่า มันชื่อว่าอะไรนะแต่ถ้าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันเข้าตามนี้แต่เซิร์ฟอ่า global ก็เข้าผมก็ได้นะครับมันอยู่ที่เดียวกันเลยแหล่งฟาร์ม ability จริงๆของเกมนี้มันจะมีอยู่สามที่นะครับในการฟาร์มนะครับซึ่งตัวละคร ที่ drop ณตอนนี้มันก็มีไม่ค่อยเยอะแต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครที่ น่ามันค่อนข้างที่จะออกมาในในเกมบ่อยนะครับอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มหมวกฟางนะครับ เข้ามาที่ตัวนี้เลยนะรูปลูฟี่ตัวเนี้ย สำหรับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็คงจะรู้เนาะว่าเรามีที่ฟาร์มตรงไหนนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะอ่าเราคลิกมาที่รูปสมบัติตรงนี้ได้เลยครับเราดูนะว่าด่านนี้มัน drop อะไรบ้างนะครับเรามาดูช่องนี้เลยเนี่ยช่องนี้ จะเห็นว่าด่านนี้มันจะ drop โซโล ซันจิ โรบินบรูคนะครับ drop อยู่สี่ตัวนี้เลยเราลงไปฟาร์มได้เลยมาใช้ stamina แค่ห้าเองโคตรน้อยแล้วครับมันจะ drop สุ่มเนาะสี่ตัวนี้เราเอาไปอัพนะครับเอาไปให้ ฟาร์มไปเลยครับเอาไปให้แล้วโซโลกินก็ได้ โซโลกินซันจิกินก็ได้เลยเพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวซ้ำนะครับเนี่ยเอามาให้สองคนนี้กินได้เลยถ้ามัน drop ออกมาเห็นไหม นี่คือแหล่งการอัพ ability ง่ายๆนะโคตรง่ายเลยหาง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดเราเปิดให้โซโลตัวใหม่ลูฟี่ยิ่งลูฟี่นี่ถ้าเกิดเป็นลูฟี่เป็นตัว ตัวตู้ตัวใหม่มาโอ้โหโคตรฟินเลยเพราะว่าลูฟี่มันมีที่ฟาร์มนะครับเนี่ยที่ฟาร์มลูฟี่ตรงนี้เลยอยู่ในของอ่ารอเนี่ยเนี่ยลูฟี่เนี่ย เนี่ย drop ลูฟี่นะครับแล้วเพื่อนๆก็ไปฟาร์มตัวลูฟี่เนี่ยให้ไอ้ลูฟี่ที่เราต้องการกินให้เต็มไปเลยนะครับแถมยังจะได้ตัวของเต่าแดงอีกใครที่ต้องการตุฟาร์มเต่านะครับไปทำเงินตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับฟาร์มไปเลยครับคุณฟาร์มไปเลยเนาะ กดคูณสองไปเรื่อยๆเลยครับฟาร์มได้เลยนะครับเอาเป็นแหล่งทั้งฟาร์ม ability ทั้งฟาร์มเงิน ไปในที่เดียวกันเลยนะครับฟาร์มเต่าไปขายเงี้ยสบายๆนะเพื่อนสามารถมาดูได้เนาะจริงๆตัวตรงนี้เยอะมากเลยนะครับเราลองกดเข้ามาดูก็ได้ว่า ตัวหกดาวหรือตัวห้าดาวของเราตัวไหนบ้างที่ยัง ability ไม่เต็มนะครับแล้วมีนี้ผมก็แนะนำให้มาฟาร์มอย่างแชงแชงก็มีเห็นไหมอูซบอะไรมีหมดนะครับนี่เราพยายามมาดูนิดนึงเนาะเห็นไหม มีหมดเลยนะครับไม่ต้องไปเอาสมุดไปให้มันกินเนาะเอาพยายามเอาสมุดนะครับไปให้กินสำหรับตัวที่ไม่มีดีกว่าแต่มันน่ามันจะเปลืองนะเพราะตัวเกมอ่ะมันก็ทำพวกตัวฟรีมาให้เราได้ฟาร์มโรบินมีหดเป็นไง เนี่ย มีฮอกยังมีไงมาฟาร์มตรงนี้ได้ซันจิ ability ตรงนี้นะครับอืม มาโก้เห็นไหมมีหมดเลยนะครับผมมาฟาร์มได้เรามาเปิดดูสักนิดนึงเลจูก็ยังมีเลย นะครับมาลองเปิดดูเนาะแล้วก็ฟาร์มไปให้ตัวละครตัวหลักเรามีนะครับแล้วถ้าเกิดตัวไม่มีให้พี่ตัวไม่มีทำไง ตัวไม่มีนะครับผม ถ้าตัว <laughs> คือถ้าตัวไม่มีแล้วเนี่ย อย่างที่หนวดขาวเนี่ย ต้องใช้สมุดกินอย่างเดียวแหละครับ จริงๆนะ มันไม่มีทางเลือกเลยเว้ย ใช้สมุดกินอย่างเดียว เนี่ย กินไปเลยนะครับ มันก็อาจจะทำ ability เต็มค่อนข้างยากนิดนึงเนาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ หรือถ้าเกิดเรามีแต้มเหลือนะครับ แต้มที่เราเหลือเราเปิดเราเปิดเยอะกาชาเยอะไง เอาแต้มมาแลกลุงใช่ไหมแล้วมันไม่รู้จะเอาแต้มไปแลกอะไรนะครับ แล้วก็นี่ปื๊ดหมุนลงมาหมุนนี่ไง มันก็มาแลกสมุดนี้ก็ได้ แต่แม่งแพงว่ะ ผมเคยแลกแบบเล่มละห้าร้อยเองไม่ใช่เหรอวะ เนี่ย เอ่อไหนอะเฮ้ยมันหมดเหรอ แต่ก่อนมันมีแบบว่าเล่มถูกๆอ่ะเนี่ยเนี่ยสามร้อยเนี่ยเออเนี่ยเราก็มาแลกก็ได้เนาะแต่ค่อนข้างที่จะแพงผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมไปไปรอแบบ mission รายวันดีกว่าอย่างนั้นอ่ะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ คือพยายามเน้นไปฟาร์มตัวที่มันมีให้ฟาร์มอย่าเอาสมุดไปให้อย่างเช่นลูฟี่มาเงี้ย ลูฟี่มาเงี้ยเราใช้สมุดให้ ลูฟี่กินนี่โคตรเปลืองเลยนะเรายอมเสีย stamina มาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องเอาสมุดไปอัพตัวอื่นที่ไม่มีดีกว่าเนาะ โอเคหลักๆในการอัพ ability นะครับรวมถึง การแนะนำว่าเราควรจะอัพ ability ประมาณไหนผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้จริงๆมันก็ไม่เล็กน้อยจริงๆเป็นความรู้ที่สำคัญนะแล้วก็เป็นความรู้พื้นฐานมากๆของเกมนี้นะครับถ้าใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ยาวๆนะไอ้ ability ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนฟาร์มติดตัวไปเลยนะครับเพราะว่าตัวละครมันต้องใช้จริงๆเนาะสำหรับ ability นี้นะครับผมโอเคสำหรับ ใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรแบบไหนก็สามารถติดตามช่องของผมไปได้เลยวันนี้สวัสดีครับผม